แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับได้มีพิธีนะครับ
อืม
นำร่างนะครับของตำรวจสองนายนะครับ
ครับ
ก็คือร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสานะครับผบ.หมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สองครับบกสปพนะครับพร้อมด้วยดาบตำรวจเพชรรัตน์กำจัดภัยนะฮะเป็นหน่วยเดียวกันเนี่ยนะครับก็เสียชีวิตทั้งสองรายจากเหตุการณ์
อืม ครับผม ครับ ครับผม
ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
นำร่างนะครับกลับมาบำเพ็ญกุศลนะครับที่
ครับผม
ที่วัดตรีทศเทพนะฮะนำร่างจากโคราช
ใช่ครับ ครับผม
นะครับขึ้นเครื่องบินมานะฮะมาลงบรหกนะครับแล้วก็
ครับ
นำร่างต่อไปยังวัดตรีทศเทพวรมหาวิหารเนี่ยนะฮะวรวิหารเนี่ยนะฮะ
อืม ครับผม
ก็มีพิธี น้ำหลวงอาบศพนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณนะครับองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเข้าร่วมนะครับนี่ฮะ แล้วก็ในวันนี้ครับเมื่อช่วงช่วงเช้าใช่ไหมได้นำร่างของร้อยตำรวจเอกตระกูลเนี่ย
ครับผม ครับ
ไปบำเพ็ญกุศลที่เชียงรายเป็นบ้านเกิดนะ
อ้าว ผู้กองปุ๊ไปกลับ กลับบ้านเกิดแล้ว
อ่าส่วนดาบตำรวจเพชรรัตน์
ครับ
ก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดตรีเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
นี่ฮะ นี่ครับ มีรายงานด้วยนะครับว่า ช่วงที่ก่อที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยฮะ
ครับ ครับผม
พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับผบตรเนี่ยในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์เนี่ย
ครับ ครับ
ได้นำทีมไปปฏิบัติการนะบิ๊กแป๊ะเนี่ยไปอยู่ที่ห้องควบคุม
อืม
ห้อง ซี ซี ที วี อ่ะของห้างอ่ะคือเห็นเรียกว่าจะแทบจะทุกมุมของห้างเลย
อืม คือไปตั้ง war room ไปปฏิบัติการอยู่ที่นั่นเลยทุกหน่วย
ที่นั่นเลย
อา
เพื่อดูว่าคนร้ายมันซ่อนตัวอยู่ที่ไหนแล้วก็ประเมินสถานการณ์ว่าอาจจะส่งกำลังเข้าไปตรงไหนยังไง
อืม ทำ จะทำอะไรบ้าง
จะทำอะไรบ้างนะฮะแล้วก็รวมถึงก็จะรู้ด้วยนะว่า
อา อืม
มีประชาชนที่ถูกจับเป็นตัวประกันโดยปริยายเนี่ยเป็นพันคนเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม อืม ใช่
นี่ฮะเขาบอกห้างมีหกชั้นใช่ไหม
อืม
หกชั้นนะครับนี่ฮะจากนั้นครับชุดปฏิบัติการพิเศษครับพลแม่นปืนต่างๆนะก็เข้าประจำพื้นที่ครับนำโดยบิ๊กแป๊ะนะฮะรวมถึงพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขครับรองผบตรฮะอันนี้บัญชาการเหตุการณ์อยู่ชั้นล่างชั้น
อืม อืม
แอล จี นะครับมีพลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะครับพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชผู้การกองปราบนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเนี่ยฮะก็สนับสนุนภารกิจด้วยนี่ฮะส่วนคนที่เป็นหัวหน้าชุดสไนเปอร์นะครับนี่
ครับ ครับ อืม อืม
คือพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะฮะรองผบตรที่เอ่อเรียกว่าหมอบ
อืม
หมอบอยู่กับพื้นอ่ะแล้วก็ประทับ sniper ยิงอ่ะ
จริงๆเอ่อปฏิบัติการส่วนเนี้ยมีการทำออกมาเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆด้วยนะ
อืม
เอ่อของถ้าใครอยากอยากเข้าไปดูเนี่ยผมแนะนำให้เข้าไปดูที่เพจของกองปราบปราม
ครับ
อ่าเพราะว่าจะได้เขามีเขียนมาเลยว่าอ่าบรรยายเลยว่าเหตุการณ์ว่าเวลาเท่านี้ทำอะไรเวลาเท่านั้นทำอะไรเราจะได้เราจะได้เห็นว่าเออเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยพยายาม
อืม
ทำอย่างเต็มที่แล้วเพื่อช่วยเหลือตัวประกัน
ใช่ฮะใช่ครับนี่ฮะเอ่อแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีคนเรียกว่าเป็นคนมือบอนเนี่ย
อืม
นะ
อืมครับ
ไปล้อเลียนไง
อืม
ไปล้อเลียนในเฟซนะแต่งกายเป็นทหารเหมือนว่าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปทำมั่งจะไปขู่
อืม อืม
ไปลุยที่โรบินสันชัยภูมิบ้างอะไรบ้างเมื่อวานนี้ทางรองโฆษกตรนะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญ
อืม อืม อืม
ก็มาพูดถึงเรื่องนี้นะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ใช่ถ้าพูดถึงเออผมเรียกว่าเกรียนคีย์บอร์ดแล้วกันนะเออพวกเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถจับได้
อืม เออ
ถึงสามรายสามจังหวัดเลยนะ
อืม
เออจังหวัดแรกก็เป็นของชัยภูมิ
ครับ
เอ่อ ที่อ่าอีกจังหวัดจะเป็นร้อยเอ็ด
ครับ
แล้วตบท้ายด้วยพัทยา
อืม
ลักษณะการการ โพสต์เนี่ยคล้ายๆกันนั่นแหละ
ครับ
ว่าเออเดี๋ยวจะ เอ่อจบที่จบจากโคราชแล้วเดี๋ยวจะในพื้นที่ตัวเองก็จะเกิดเหตุ
เดี๋ยวกูจะต่อที่ชัยภูมิเลย
เอ่ออะไรแนวแนวนี้เออโรบินสันชัยภูมิบ้างเออเอออะไรบิ๊กซีร้อยเอ็ดหรืออะไรประมาณเนี้ยเออว่าแล้วก็โพสต์ทั้งรูปปืนรูปอะไรเงี้ยโพสต์แบบเกี่ยวเกี่ยวความรุนแรงว่าตัวเองจะทำบ้างอะไรเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
ก็เรียบร้อยสิครับ
ครับ
เอ่อโดนจับนะฮะ
อืม
ก็ลักษณะความผิดเนี่ยมันเข้าข้อหาเอ่อ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบความมั่นคงแล้วก็นำนำข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อืม ครับ
อ่าซึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็ อ่าข้อหาไอ ผมพูดเรื่องโทษดีกว่าโทษเนี่ยหนักนะ
ครับ
อ่ามันมีทั้งจำคุกหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทส่วนอีกข้อหาหนึ่งเนี่ยจำคุกไม่เกินห้าปีเลยนะแล้วปรับไม่เกิน
อืม
หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอเตือนเลยนะ
อืม
เออว่า ไอ้ไอ้คีย์บอร์ดเนี่ยมันอยู่กับมือเราก็จริงนะแต่ว่า
ครับ
พยายามจะคิดให้ ให้ลึกซึ้งสักหน่อยก่อนจะทำอะไรลงไปเนี่ยเพราะเนี่ยมันมีโทษนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาสนุกสนานอย่างเดียวเพราะทุกคนเนี่ยที่โดนจับมาเนี่ยต่างบอกตรงกันเลย
อืม
คึกคะนองครับ
ครับนี่ฮะ
เป็นคำอ้างง่ายๆ
อืมนี่ฮะก็คนที่โดนไปครับนายพีรพัฒน์ชูแสงครับอายุ
อืม ครับผม
ยี่สิบเจ็ด ปีครับเป็นช่างร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งกลางเมืองชัยภูมิฮะ
ครับผม
อันนี้เขามามอบตัวเอง
ครับ
นี่ครับแล้วอีกคนหนึ่งก็มีใครกันนายเอใช่ไหม
ครับผม
นามสมมุติอันนี้เด็กฮะอายุสิบหกปีเป็นเยาวชนฮะก็เลยบังไว้อยู่หน่อยเนี่ยนะฮะแล้วก็มีอีกรายหนึ่งที่พัทยา
ครับ อ่า ครับผม ใช่
นะครับคนนั้นก็โดน
ก็ลักษณะเดียวกันแหละอืม
เออนี่ฮะนี่
ก็อย่าระวังหน่อยแล้วกันนะ
ครับผมนี่ฮะแล้วก็มีพูดมีการพูดถึงเรื่องความเสียหายนะครับที่เกิดขึ้นกับ
อืม ครับผม
Terminal ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับว่าโอ้โหโดนยิงกันแล้วกันหน่ำขนาดนั้นเนี่ยฮะมันเขามีประกันภัยเหมือนกันนะที่ห้างนี้นะคุณเก่งฮะ
ครับผม อืม
ครับผม
จริงๆก็ทางห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ดก็ทำประกันภัยไว้หลายบริษัทนะครับ
ครับ
แต่ว่าวงเงินเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ก็เดี๋ยวขั้นตอนหลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการคุ้มครองต่าง
อืม อืม
อืม
ๆแล้วก็ก็ต้องรอดูด้วยว่าจะเยียวยากับชาวบ้านเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บยังไงอันนี้ก็คือในในส่วนของห้างแต่ว่า
ห้างเนี่ยห้างเนี่ยฮะ
อืม
Terminal Twenty One เนี่ยอยู่ในเครือของ Land and House นะครับ
อืม
อืม
ก็สายของ
คุณอนันต์
คุณอนันต์อัศวโภคินนะที่ทำ
ครับผม
แบงค์และ แอล เอช นะครับหรือว่าห้างโฮมโปรพวกเนี้ยอ่าเนี่ยครับ
อืม
เป็นห้างที่มี signature อยู่นิดนึงนะ
นะฮะ
อันนี้ถ้าเกิดคนไม่เคยไปเนี่ยผมจะบอกให้ว่าที่เนี่ยเขามีเอ่อศูนย์อาหารหรือ
เป็นไงฮะ
food court เนี่ย
เออ
ที่ค่อนข้างราคาถูกและคุณภาพดี
เออเออ
อันนี้คือไม่ได้โฆษณาห้างนะแต่ว่าที่คนจะอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเป็นห้างใหม่ทำไมคนไปเยอะ
เออเออ เออ
นี่แหละคือคนเขาไปตรงนี้แหละ
อ๋อครับ
อืม ผมเคยไปที่ที่อโศก
เออเออเออนี่
อ่ะหัวเราะอะไรฮะ
<laughs> อ้าวว่าอะไรคุณเก่ง
เดี๋ยวในในส่วนของห้างนี้ก็มีประกันเรียบร้อยละเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกระบวนการว่าจะชดเชยเยียวยายังไง
อืม
แล้วก็ในส่วนของธนาคารก็มีสองธนาคารนะครับก็คือธนาคารออมสินหนึ่งแล้วก็ธนาคารกรุงไทยหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็จะช่วยเหลือแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยก็คือในฝั่งของทหารตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเกิดเป็นลูกค้าธนาคารเนี่ยเขาก็จะยกหนี้ให้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมี
ครับ
มอบเงินช่วยเหลือให้ส่วนหนึ่งอย่างธนาคารออมสินเนี่ยหนึ่งแสนแล้วก็ธนาคารกรุงไทยเนี่ย
อืม
สองแสนบาทแล้วก็ในส่วนกลุ่มที่สองก็คือว่ากลุ่มที่เป็นลูกค้าหรือว่าไม่ใช่ลูกค้าธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยให้
ครับ อืม ครับ
นะครับเป็นอัตราพิเศษก็เท่ากัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คงที่ห้าปี
อืม ครับนี่ฮะ
อันนี้ก็คือในส่วนธนาคารเกี่ยวกับเรื่องเป็นลูกค้านะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วน
ครับ
มีบริษัท เอ เอส นะครับของของ Advanced Info Service เนี่ยก็
อืม
ครับ
มอบทุนการศึกษาให้กับบุตร
อืม
คนที่เสียเสียชีวิตนะครอบครัวละหนึ่งคนเรียนจนถึงปริญญาตรีเลย
อืม
ครับ
อืม
ก็ ในในยามที่ทุกคนกำลังเศร้าโศกก็มีน้ำใจนะสะท้อนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆอย่างทั้งประเทศอืม
อืม ครับ นี่ฮะนี่ฮะ
ใช่
รวมถึงสมเด็จพระสังฆราชด้วยนะครับเมื่อวานนี้ครับมีพระบัญชาโปรดให้ไวยาวัจกรครับจัดกัปปิยภัณฑ์
อืม อืม
นะครับกัปปิยภัณฑ์ก็คือเป็นเงินมอบอะฮะ
อืม
หนึ่งหมื่นบาทนะครับประทานแก่ทายาทของเจ้าหน้าที่และประชาชนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นะไปช่วย
อืม อืม
บำเพ็ญกุศลศพทุกรายนะครับรวมถึงมอบให้กับประทานให้กับผู้บาดเจ็บทุกรายด้วยรายละหนึ่งหมื่นบาทเท่ากัน
อืม ครับ
นี่ครับนี่ฮะ
ตรงความช่วยเหลือตรงนี้เห็นมีเกร็ดอีกนิดนึงก็คือทางทางหน่วยงานของที่พื้นที่อ่ะ
ครับ อืม
เอ่อของทางท่านผู้ว่า
ครับ
ท่านเปิดบัญชีไว้
เออ
เปิดบัญชีช่วยเหลือผู้ ผู้ประสบเหตุจากไอ้โศกนาฏกรรมครั้งนี้อะนะ
เออ ครับ
ของทางกรุงไทย
เออ
ก็ได้ข่าวว่าเมื่อเช้านี้เปิดไว้เมื่อวานได้ข่าวว่าเมื่อเช้านี้ยอดพุ่งไปสูงแล้ว
เท่าไหร่ฮะ
เกือบสิบสี่ล้านบาทแล้ว
สิบสี่ล้านบาท
สิบสี่ล้านบาท
อืมเนี่ยฮะ
ก็เพราะว่าเพราะว่านอกจากเงินช่วยเหลือของทางภาครัฐแล้วอะบางที
ก็ต้องมา เอ้ภาครัฐเขาไม่มีหรือไงเนี่ยไง
จริงๆก็มีนะ
เออ
เนี่ยคุณพูดอย่างนี้ก็พอดีเลย
ทำไมฮะ
เมื่อคืนนี้นั่งนั่งอ่าอ่าดู เอ่อโลกโซเชียลอ่ะเขามีดราม่าเหมือนกันนะ
อืม ทำไมฮะ
เขาบอกว่าจริงๆการเปิดบัญชีเนี่ย เอ่อบางคนเนี่ยเขาก็ดราม่าบอกว่าเอ๊ะมัน มันคล้ายๆคล้ายๆกับอยากจะบริจาคเหมือนกันแต่ แต่เขาก็ติไว้นิดนึงว่ามันไม่ใช่น้ำท่วมนะมันไม่ใช่ประสบภัยประสบเหตุอะไรนี่มันเป็น เหตุอาชญากรรมบางทีแบบภาครัฐหรือเปล่าที่ต้องเป็นผู้นำในการ
เออ
ในการช่วยเหลือตรงนี้ก่อน
กองทัพเลยหรือเปล่า
อะไรนะอ่าอ่าใช่บางคนดราม่าถึงขั้นนั้นเลย
เออเออเออ
แต่แต่ผมว่านะจริงๆบริจาคเถอะเพราะมันก็เหมือนกับเราเราช่วยครอบครัวของผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเนี่ยแล้วถ้าคิดเป็นว่าเป็นเป็นเกิดเราเป็นครอบครัวเราอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ครับ
เออเราก็ จะ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะจริงป่ะอืม
ใช่ฮะ ถูกต้องครับนี่ฮะ
อืม
อ่ะปิดท้ายที่รูปนี้หน่อยแล้วกันนะครับอันนี้เป็น เรื่องเศร้าเนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็จะเผยแพร่ให้ดูเนี่ยนะครับเนี่ยมีกำหนดการบำเพ็ญกุศลนะครับนี่ฮะของครอบครัวหนึ่งถ้าจำกันได้นะ
อืม อืม ครับผม
ที่เสียชีวิตทั้งครอบครัวนะครับสามรายพ่อแม่ลูกนะฮะ
พ่อแม่ลูกเลย
คุณแม่เนี่ยสภาพที่เสียชีวิตคืออุ้มลูกน้อยด้วยนะครับสองขวบนะครับ
สองขวบเองนะโอ้โห
นี่ฮะ กำหนดการบำเพ็ญกุศลนะครับนายสุริยะลิมรัชตามร
ครับผม อืม
นางสาวประพัชยานวลรักษา
อืม
เด็กชายปรมะลิมรัชตามรครับ วัดสุทธจินดาวรวิหารนะครับศาลาหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับ ครับ
เจ้าภาพกดพวงหรีดนะครับต้องการที่จะบริจาคให้กับโรงพยาบาลมหาราช
อืม
นครราชสีมาครับ
ครับผม
เออนะฮะ
เดี๋ยวเย็นเย็นนี้ท่านนายกกับครม.มีบิ๊กป้อมบิ๊กป๊อก
ครับ
เดี๋ยวไปโคราชด้วยแต่ว่าจะไปร่วมงานศพเนี่ยแต่ว่ายังยังยังไม่รู้ว่าจะไปจุดไหนบ้าง
อืมนะครับเอาเอานะครับ
อืม